สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพีชเช่นเคยนะคะ ในเดือนนี้นะคะเรายังอยู่ในช่วงของการเห่อของขวัญแกะของขวัญกับเทศกาลปีใหม่นะคะ วันนี้พีชก็เลยจะมาแกะของขวัญจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งซึ่งบอกเลยว่ารักกันมาตั้งแต่สมัยเริ่มแต่งหน้านะคะ นั่นก็คือ Maybelline New York นั่นเองค่ะ กล่องใหญ่มาก ตอนนี้ตั้งอยู่ตรงหน้ายังคงตื่นเต้นอยู่นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าพีชได้อะไรมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ซาดา นี่เลยนะคะ ทาง Maybelline เขาก็ส่งลิปมาให้เยอะมากๆนะคะ ในกล่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีทั้งหมด หก รุ่น สี่สิบ เฉดสีนะคะ สมแล้วที่แบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็น King of Lipstick เป็นแบรนด์ที่มียอดขายลิปสติกเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวพีชขอเปิดให้ชมกันเลยดีกว่า โอ้ใหญ่มาก เยอะมาก คือแบบว่า มีเซตนี้มีกล่องนี้ไม่ต้องซื้อลิปอีกหนึ่งปีนะคะ ทาวนไปค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆนิดนึงนะคะ กลัวนางจะถล่มลงมา อย่างที่พี่บอกนะคะว่าในนี้เนี่ยมีลิปสติกทั้งหมด หก รุ่น สี่สิบ เฉดสีนะคะ แล้วก็ พีชลองมาหมดแล้วล่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นยังไง เนื้อยังไง texture ยังไง finish ได้ประมาณไหน แล้วสีที่พีชชอบเนี่ยอยากจะแนะนำเนี่ยเป็นเบอร์อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตื่นเต้นจุง ปิง ลิปรุ่นแรกที่พี่หยิบมานะคะ ขอเอาใจสายลิป matte กันก่อนค่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลิป matte นิวยอร์กกันเลยทีเดียว กับ Maybelline Vivid Matte by Color Sensational รุ่นนี้เนี่ยเป็น Angel Collection ทั้งหมดเลยนะคะ มี ห้า เฉดสีค่ะ คือตอนแรกเนี่ยพีชลงรูป preview ลงไปใน Facebook แล้วมีหลายคนกรีดร้องมากๆแบบว่าสีสันมันน่ารักสุดๆแบบโทนสดใส colorful รับกับสปริงมากๆเลย แล้วตอนนี้ที่พี่ทาอยู่นะคะก็คือเบอร์ สิบสอง ค่ะ ลิปรุ่นนี้นะคะจะค่อนข้างแห้งนิดนึง ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆทาเนี่ยแนะนำว่าเตรียมปากดีๆ บำรุงปากก่อนก็จะช่วยให้ทาได้ง่ายขึ้น ความติดทนเนี่ยก็อยู่ในระดับปานกลางนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะหาลิปมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งแล้วก็สดใสเนี่ยจัดรุ่นนี้ไปเลยค่ะเปลี่ยนโหมดจากสาย matte กลับมาสายเก่ากันสักครู่นะคะ ใครที่ชอบทาลิปแบบไล่สีเข้มออกมาอ่อนเนี่ยจะต้องไม่พลาดลิปนี้บอกเลยว่าช่วยให้ชีวิตเนี่ยสบายไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายไม่ต้องใช้ลิปหลายแท่งนะคะ ตัวนี้คือลิป ทรี ดี Maybelline Lip Flush Bitten Lips ค่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับ Wonderpeach นะคะ จะจำได้ว่าลิปรุ่นนี้เนี่ยเคยอยู่ใน Favorite of the Month ในปี สองพันสิบหก ด้วยนะคะ ลิปรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นลิปเนื้อ sheer ค่ะ แต่ว่าความพิเศษก็คือจะมากัน สาม เฉดสีเลยในแท่งเดียวไล่จากแบบสีนูดอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็มาสีเข้ม สีที่พี่ทาอยู่ตอนนี้นะคะคือเบอร์ โอ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง สีโทนส้มนะคะ ในคอลเลกชันในรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด หก เฉดสีกันเลยทีเดียวก็แบบหุยละลานตาเลือกได้มากมาย จะสายชมพูแดง ส้ม ม่วง มีครบนะคะ วิธีการใช้ลิปรุ่นนี้นะคะ คือเราจะให้ด้านที่เป็นสีเข้มเนี่ยอยู่ด้านใน แล้วก็ด้านที่เป็นสีอ่อนเนี่ยจะอยู่ข้างนอกบริเวณขอบปากใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็จะทาปกติเลย แต่ว่าเวลาทาเนี่ยพีแนะนำว่าอย่าแบบอย่าพยายามทาทับไปวนไปวนมานะคะ มันจะทำให้ชั้นของลิปเนี่ยหายไป มันก็จะแบบเป็นเหมือนสีลิปสีเดียว สีแบบตะลา และลิปรุ่นต่อมานะคะ ขอเอาใจน้องๆวัยนักศึกษา วัยใสกำลังเรียนอยากได้ลิปที่เป็น everyday lipstick นะคะ มีความฉ่ำและสดใส ประมาณนี้ รุ่นนี้เลยค่ะ Maybelline Lip Flush ค่ะ เป็นลิปเนื้อ sheer นะคะ แต่ว่าให้pigment สีที่ชัดมาก เขามีกันทั้งหมด แปด เฉดสีนะคะ และสีที่พีชทาอยู่ตอนนี้คือ ซี โอ ศูนย์หนึ่ง ค่ะ รุ่นนี้นะคะให้ทั้งความฉ่ำให้ทั้งสีชัดต้องไปโดนค่ะ ลิปรุ่นต่อมานะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยขายดีถล่มทลายมากเลย ช่วงแรกที่วางขายเนี่ยคือของหมด out of stock ตลอดเวลานะคะ เป็นเจ้าของวลีเด็ดที่ว่า make it blend make it bold นั่นเองค่ะ นึกออกใช่ไหมลิปไล่สีจากรายการ The Face นั่นเองค่ะ ตัวนี้คือ Maybelline Lip Gradations by Color Sensational ค่ะ ความเก๋ไก๋ slider ของลิปรุ่นนี้นะคะ คือเขาจะมี สอง หัวค่ะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เป็นลิปนะคะ ลิปเขาเนื้อดีมาก เนื้อนุ่มมาก ให้ลุค matte ที่ดูเป็นแบบกำมะหยี่ มีความนุ่มๆ velvet ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นหัว cushion ฟองน้ำนะคะ คือตรงนี้เนี่ยเราจะใช้สำหรับเกลี่ย blend สีก็จะได้ลุค matte ดูเซ็กซี่ ลิปรุ่นนี้นะคะก็มีทั้งหมด หก เฉดสีค่ะ ส่วนสีที่พีชทาอยู่ตอนนี้ก็คือเบอร์นี้เลยนะคะ Mauve วันค่ะ Make it blend Make it bold Make it happen ปี สองพันสิบหก นะคะ ก็เป็นปีแห่ง Liquid Lipstick ค่ะ พีชเชื่อว่าสาวๆ เนี่ยต้องมีในกรุอย่างน้อยคนละหนึ่งแท่งแน่นอน Maybelline เขาก็มี Liquid Lipstick ของเขานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ลิปจุ่ม matte นะคะ Maybelline Vivid Matte Liquid by Color Sensational ค่ะ เนื้อลิปรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะนุ่มๆหน่อยเวลาที่เราทาไปเนี่ยมันจะไม่ matte แห้งจนเกินไป finish ที่ได้ก็จะเป็นแนวแบบ creamy matte สีชัดมากๆ กลบสีปากได้มิดแล้วก็ค่อนข้างดีทีเดียว สบายปากไม่รู้สึกเหนอะหนะหรือว่าแบบกรังนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด สิบเอ็ด เฉดสีค่ะ สีที่พีชทาอยู่ตอนนี้เลยก็คือ matte หกค่ะ มาถึงรุ่นที่ หก นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลิปนูดแบบไม่ป่วยค่ะ กับ Maybelline The Buff by Color Sensational นะคะ คอลเลกชันนี้นะคะก็เป็นโทนนูดทั้งหมดเลยค่ะ พีชเชื่อนะคะว่าในกลุ่มสาวๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีลิปสีนูดคนละหนึ่งแท่งใช่ไหมถ้ายังเลือกไม่ได้หรือว่ายังหาสีที่ถูกใจสีที่เข้ากับสีผิวไม่เจอ ลองไปดูคอลเลกชันนี้ดูค่ะ เขามีให้เลือกถึงสี่เฉดสี พีชคิดว่าน่าจะมีสีที่เข้ากับสีผิวของสาวๆ ไม่หนึ่งก็สอง ไม่สองก็สาม ไม่สามก็ทั้งหมดเลยอะค่ะ ส่วนสีที่พีชทาอยู่ตอนนี้นะคะ เบอร์ เก้าสี่ห้า Stormy Sahara ค่ะ เป็นสีนูดที่ไม่ป่วยจนเกินไป ไม่ซีดจนเกินไป ให้ลุคที่แบบดูเซ็กซี่กำลังดี ถ้าผิวสีแทนบ่มแดดอีกนิดหน่อย เลิศแน่นอน ไงก็ต้องขอขอบคุณทาง Maybelline New York นะคะ ที่ส่งลิปมาให้พีชจัดเต็มขนาดนี้เลยรวมถึงของที่ส่งมาให้เราลองเล่นทดลองมารีวิวมาเม้าท์มอยให้เพื่อนๆฟังตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้เป็น King of Lipstick นะคะ ยอดขายอันดับหนึ่งเลยทีเดียว Make it happen มากๆค่ะ Maybelline นะคะก็เป็นแบรนด์คุณภาพดีราคาสบายกระเป๋า มีเฉดสีให้เลือกเยอะแยะมากมาย รวมถึงมีผลิตภัณฑ์ออกใหม่แบบทุกเดือนจัดเต็มจริงๆนะคะ ยังไงถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของ Maybelline ก็ไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของ Maybelline ทุกสาขาเลย โดยเฉพาะ Watsons Boots Tops Big C Lotus EVEANDBOY หรือในออนไลน์ก็มีนะคะ เดี๋ยวพีชจะใส่รายละเอียดต่างๆ รวมถึงลิงก์ไว้ใน description box ยังไงก็ไปตามดูกันได้นะจ๊ะยังไงวันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย